หยุดฟังให้ดีหยุดฟังฉันก่อน ที่ทำกับเธออย่างนี้เพราะ
อ้าวสวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ วันนี้มาสอนวิธีการใช้คอร์ด nine ในเพลง ไม่นะครับของ Silly Fools เราสามารถนำประยุกต์เอาวิธีการนี้ไปเล่นกับเพลงทั้งหลายนะครับที่มีหรือไม่มีก็ได้นะครับสำหรับเพลงนี้เนี่ยผมจะเล่นตามตามคีย์ที่อยู่ในเพลงเลยก็คือ D flat นะครับ แต่จริงแล้วเราควรจะเล่นเป็น D นะครับเพราะว่าในช่วงของท่อน pre hook เนี่ยจะมีเล่นสายเปิดอยู่ด้วยนะครับแต่ในที่นี้ผมจะเล่นเป็น D flat นะครับ แล้วก็มาคอร์ด B flat ทีนี้คอร์ด nine เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มโน้ตที่มี ระยะห่างตามรูปแบบดังนี้นะครับก็คือตัว D flat นะครับช่องสี่ช่องหกนะครับ A flat เราเพิ่มโน้ตตัว nine เข้ามาก็คือ E flat นะฮะ เห็นไหมจะได้ยินเสียงโน้ตที่กระจายออกมาให้มันมีสีสันขึ้นอีกจากที่เราจับ power chord ปกติ อ่าทีนี้เพลงก็จะเล่นเป็นโน้ต power chord ก่อน อ่า แล้วก็เปลี่ยนมาเล่นเป็น B flat เล่น power chord ก่อนแล้วก็เพิ่มค่อยเพิ่มคอร์ด nine เข้ามา แนวคิดนี้สามารถใช้กับพวกเพลงอื่นๆได้นะครับที่มีหรือไม่มีแล้วแต่เราจะใส่เข้าไปนะครับแต่ต้องดูความเหมาะสมของเพลงด้วยว่า ไม่ใส่จนมันพร่ำเพรื่อให้มันมีเสียงนายตีกันบางทีมันตีกันกับเสียงร้องก็มีนะครับบางทีผมก็ใส่กับเพลงทั่วๆไปได้นะครับ อะไรลักษณะประมาณนี้นะครับก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กับเพลงที่เราเล่นปกติดูว่าเอ้ยเพลงนี้เราใส่คอร์ด nine เข้าไปได้ ไหมบางทีเล่นกีตาร์ตัวเดียวเนี่ยบางทีเราก็ต้องสร้างสีสันให้มันมีเพิ่มมากขึ้นกว่าปกตินะครับอย่าไปยึดติดกับรูปแบบแผนมากเกินไปทำให้เราปิดกั้นจินตนาการยังไงก็ลองเอาวิธีการคิดคอร์ด nine เนี่ยไปใช้ดูนะครับผมฝึกให้สนุกนะครับสวัสดีครับ